Thailand
คู่ต่อไปครับไปดู
Spain.
นักมวยไทยพบกับนักมวยจากสเปนครับนักมวยไทยต่อน้ำหนักให้
Let's all welcome Abdel Karin Arellano from Spain.
1 กิโลกรัม
อับเดลคารินอัลเลลาโนครับหนุ่มจากสเปนครับ
นี่นะฮะคือ Abdel Spain at 24 years of age with a record of 20 wins.
วัย 24 ปีครับ มาในทีมของบลูมวยไทยครับ
อาวุธรุนแรงนะ เดินลุกไล่สู้ไม่มีถอยเหมือนกับกระทิงในอย่าง
ซึ่งก็ปักหลักซ้อมอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับบริเวณอ่าวนางครับ นี่ก็ผ่านประสบการณ์มวยไทยมาพอสมควรครับวันนี้ได้ขึ้นชั้นเจอของแข็งเลยครับ
และตอนนี้นะฮะขอต้อนรับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนจากนครศรีธรรมราชประเทศไทย
ขุนเข่าหน้าเปื่อยครับ ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับ
ศักดิ์ชัยน้อยนะฮะอายุ 27 ปีครับ
วัย 27 ปีครับสูง
50 ครั้งครับอย่างที่ผมบอกบุกตะลุยสู้ไม่มีถอยใจสู้นะฮะหมัดอันตรายฟิตซ้อมมาดีพร้อมจัดเต็มทุกเม็ดครับสำหรับค่ำคืนนี้
175 เซนติเมตร เดี๋ยวมาดูกันครับน็อกไม่น็อกครับคู่นี้
นี่เป็นนักมวยไทยสายเลือดมุสลิมครับศักดิ์ชัยน้อย ก็ที่เรียกว่าขุนเข่าหน้าเปื่อยก็แหมแกแตกแทบทุกไฟต์อะครับ เทียบสัดส่วนครับ175กับ176ครับ อายุนี่27กับ24ครับศักดิ์ชัยน้อยนี่เก๋ากว่าครับ และที่แน่นอนครับอยู่ค่ายนี้ครับเพลงเข่านี้ไม่เป็นรองใครครับศักดิ์ชัยน้อย
โอ้สับล่างก่อนเลยครับสับแรงเลยครับศักดิ์ชัยน้อย วันนี้มาเจอกระทิงดุจากสเปนครับ อับเดลคารินอาเรลาโน
ยืนมวยนิ่งทีเดียวครับอับเดลคาริน
ปาดหัวตัวเท่าเลยครับคู่นี้ครับส่วนสูงต่างกันแค่1เซนติเมตร
เป็นการชิงจังหวะครับ สับล่างไหมครับศักดิ์ชัยน้อยครับขณะที่อับเดลคารินนี่ขึ้นบนครับ
อาจจะยังช้าอยู่นะครับอับเดลคารินครับ ดีดซ้ายมาก็ยังไม่เข้า
ไปล่างครับศักดิ์ชัยน้อยครับ ก็ดูครับประเมินคู่ต่อสู้อยู่ครับต่างฝ่ายต่างประเมินกันอยู่ครับ อุ้ยออกแข้งขวาสวยครับอับเดลคาริน อ่ะเข้าถึงตัวไหมครับหักศอกครับ
โอ้วงในมีศอกสะบัดน่ากลัวครับ
ผืนเพยนี่มวยเข่าอาชีพนะครับศักดิ์ชัยน้อย โอ้มีรอยบริเวณใต้ตาขวาแล้วครับอับเดลคาริน
โอ้โหรอยช้ำๆมาตอนไหนครับ เป็นรอยปริเลยครับได้เลือดเลยครับอับเดลคารินอาเรลาโน
โอ้จังหวะน่าจะโดนเฉียวเฉียวอะครับ พิษศอกของศักดิ์ชัยน้อย
ยังถือว่าป้องกันได้ดีครับลูกนี้ ช่วงปลายยกครับ จิ้มยับซ้าย โอ้ดูแล้วอาจจะเจาะยากนะครับอับเดลคารินอาเรลาโน
โอ้โห นิดเดียวครับเป็นเรื่องเลยครับ สะบัดศอกเข้าไปทีเดียวครับศักดิ์ชัยน้อยครับถึงกับห่อเลือดเลยครับอับเดลคารินครับใต้ตาขวา ดูภาพช้าครับ ดูจังหวะกดแขนครับแล้วก็สะบัดเนี่ยครับ
โอ้โหสะบัดจากล่างขึ้นบนเลยครับศอกนี้
โอ้โหเห็นเห็นเลยครับ โอ้อันตรายจริงๆครับศักดิ์ชัยน้อยครับ วันนี้ยังไม่แตกนะครับศักดิ์ชัยน้อย
ไปชมกันต่อครับยก2ครับเด็ดมวยเดือดครับ ศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนกับอับเดลคารินอาเรลาโนจากสเปน เดินปลีเข้าหาเหมือนเดิมครับศักดิ์ชัยน้อย เดินเปิดเกมก่อน ยังติดบังครับแข้งของอับเดลคาริน
เตะไปบริเวณพับในครับปั้มครับ จะตีได้ไหมครับ เครื่องหมายการค้าของแกอยู่ที่เข่าเนี่ยครับศักดิ์ชัยน้อย
ล็อกได้คีบได้ครับแม่ยังไม่ชัดเจนครับ กรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้อับเดลคารินนี่ดูจะพะวงครับ เอาโดนอีกแล้วครับ จะไปมัวพะวงเข่าของศักดิ์ชัยน้อยไม่ได้ครับอับเดลคารินครับ
โอ้ยเจอซ้ายลำตัวครับลูกนี้ โอ้เหมือนว่าจะเสียสมาธิเลยครับอับเดลคารินครับ ตอนนี้ลากมาตีแล้วโอ้โห
โอ้แล้วตีแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับศักดิ์ชัยน้อย
ปลีเข้าไปแล้วครับใกล้ๆครับศักดิ์ชัยน้อยจิ้มลำตัว เจอศอกอีก แม่อาจจะดูเสียสมาธิไปเลยครับอับเดลคาริน ไหนจะอาวุธของคู่ชกไหนจะแผลแตก
ดูพะวงไปหมดแล้วครับ
เจอลำตัวไปครับฮุกซ้าย
ลัดได้ไหม
เริ่ม เล่นงานถล่มลำตัวเลยครับ
โอ้ย2 เม็ดนี้โอ้ยจ่าๆครับ
แต่ยังกัดฟันสวนนะครับอับเดลคารินครับไม่ยอมครับ จิ้มลำตัวโอ้ยเข่าตามเข้าไปครับยังไงครับ โอ้โห เข่ายัดไส้เจอไปเต็มๆครับ
นิ่มหรือยังครับอับเดลคารินครับ
โอ้ก่อนจะเดียวเริ่มจะไม่ตีนะครับอับเดลคารินครับ จิ้มลำตัวไปแล้วครับโอ้ยศอก ตอนนี้ถล่มแรงแล้วครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนศอกซ้ายครับสะบัดอีกแล้ว โอ้สะบัดไปรำไปรำมาครับศอกของศักดิ์ชัยน้อย
โอ้ทำอะไรไม่ถูกไปเลยครับอับเดลคารินครับ
โอ้เซ็งเลยครับตอนนี้ครับเดินคอตก
แม่ กลายเป็นกระทิงหงอยไปแล้วครับ
โอ้โห พร้อมที่จะไปเสมอครับดูจากอาการครับไปเลยครับ
โอ้ ย
โอ้โหหงอยมาตั้งแต่กลางยกเลยนะครับอับเดลคารินครับ ตอนนี้น่าจะหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับหายใจไม่ทันเลยครับ
โอ้เจ็บใจตัวเองครับมันจุกอะครับเข่า โอ้ยโดนเสียบแต่ละทีนี่
นับไปช้าๆถึง10ครับ โอ้โหเรี่ยวแรงยังเหลือเฟือครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับ
แม่
นักชกจากนครศรีธรรมราช
โอ้ทำผลงานได้แหมแจ่มแจ๋วจริงๆครับศักดิ์ชัยน้อยครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ นี่ครับถล่มลำตัวมาตลอดนะครับศักดิ์ชัยน้อย
โอ้โหดูจังหวะเสียบครับของศักดิ์ชัยน้อยครับ นี่ครับแกกระทุ้งเข่าเข้าไปตรงๆเลยครับบริเวณลำตัวครับ แล้วก็ตัดลำตัวด้วยหมัด จากนั้นครับ หนึ่งเข่า สองสาม อับเดลคารินเหลือทนแล้วนั่นครับ
ดูอีกมุมหนึ่งครับ ตีเข้าไปโอ้โหอัดเข้าไปชายโครงเต็มๆครับไม่รู้จะหนีไปไหนเลยครับ
And your winner by way of knockout, red.
ศีรษะ โขกไปกับพื้นเลยนะครับ
แล้วก็เป็นศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับ ขุนเข่าจากนครศรีธรรมราชครับคว้าชัยไปได้ในแบบ Technical Knockout ครับในยกที่2นี่เอง